พิรุธหนักจ้องให้แต่ลุงพลเป็นแพะ จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของเด็กหญิงวัยสามขวบ นามว่าน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ที่ได้หายตัวไปจากบ้านพัก และไปพบศพน้องอยู่ที่เขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตร ก่อนที่น้องชมพู่จะได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนั้นได้อยู่กับพี่สาว จนมาเป็นประเด็นต่างๆ ตัวละครก็โผล่ขึ้นมาทุกวัน หลากหลายกรณีเรื่องราวที่ถาโถมเข้ามาใส่ลุงพล จนกลับกลายเป็นว่า เป็นคนอุ้มน้องชมพู่ แต่พิรุธหนักที่หลายคนสงสัยก็คือ ตอนแรกแม่น้องบอกว่าไม่ใช่ลุงทำ เพราะใกล้เวลาเกิดเหตุนั้นอยู่ในป่ายางด้วยกัน พอถูกตำรวจสอบปากคำ แม่บอกจะไม่เป็นพยานให้ลุง ต่อมาก็พูดว่าลุงทำ ทำไมถึงเปลี่ยนใจ ตอนไปออกรายการ พิธีกรถาม แม่สงสัยใคร แม่ตอบ แม่สงสัยลุงพล พิธีกรถามเพราะอะไรถึงสงสัยลุงพล แม่ตอบ เพราะลุงพลรักน้องชมพู่มากไป คนทั้งประเทศก็สงสัย แม่แม่ น้องชมพู่อายุแค่สามขวบนะ แม่คิดไปถึงขนาดนั้นเลยหรอ ลุงพลก็ญาติของแม่นะ พอแม่น้องชี้ว่าลุงทำ ตำรวจจึงพุ่งเป้าไปที่ลุงมากกว่าใครๆ ทางด้านนายอัจฉริยะ ก็ผูกโยงเรื่องสร้างพญานาค เงินบริจาค เอาบุคคลต่างๆ ผูกโยงเป็นพวงเหล็กไหล จนสำนวนอ่อน นายเดชาพูดว่า มีทนายดังสิทธาช่วย ตำรวจจึงต้องหาหลักฐานเพิ่ม แสดงว่าเดิมหลักฐานอ่อน คนทำผิดมีหลักฐานมัดตัวแน่น จึงนำเข้าเครื่องจับเท็จ เช่นคดีหมอ แต่คดีนี้เอาคนเกินสิบคนเข้าเครื่องจับเท็จ หารออกมาเท่ากับคนหนึ่งผิดไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จะเอาผลจับเท็จมาบวกให้ลุงพลอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงผิดวิธี นักข่าวช่องดังเสนอข่าวมอบพิรุธไปที่ลุงพล ลุงพลนั่งอยู่ในบ้าน นั่งนอน กินข้าว ก็หาว่าเป็นช่วงเวลาที่หายไป แต่วันนี้เชื่อว่าท่านผบ.ตร.รวมทั้งท่านผู้พิพากษา ท่านคงไม่ออกหมายจับลุงเป็นแน่
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ